สวัสดีครับเพื่อนๆกลับพบกับอาร์มนะครับในรายการใครๆก็เข้าครัวครับวันนี้อาร์มก็มีเมนูเบเกอรี่มาฝากเพื่อนๆกันนะครับเป็นเมนูเค้กแสนอร่อยครับที่มีชื่อว่าเค้กงาดำชาเขียวนะครับลักษณะของเค้กนะครับก็จะคล้ายๆกับ marble cake ครับที่แบบว่ามีการแบบ คล้ายๆหินอ่อนในตัวเค้กนะครับแต่วันนี้ก็จะมีสีเขียวจากชาเขียวแล้วก็สีดำจากงาดำนะครับทำให้เค้กเนี่ยก็สวยงามแบบ marble cake แน่นอนนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่าเมนูนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับส่วนผสมของเมนูเค้กงาดำชาเขียวนะครับอย่างแรกเลยก็คือแป้งเค้กครับ เนยสดรสจืดนะครับอันนี้จะเป็นเนยที่แช่เย็นนะครับขอให้แบบเย็นนิดนึงนะครับจะดีมากๆเลย ไข่ไก่ครับ น้ำตาลทราย นมสดรสจืดนะครับอันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นแบบว่า full fat เลยนะครับเพื่อนๆลองหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะครับ งาดำคั่วครับ น้ำเปล่า ผงชาเขียว ผงฟู เกลือป่น และอย่างสุดท้ายครับกลิ่นวานิลาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำเมนูเค้กงาดำชาเขียวกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวแป้งกันก่อนนะครับซึ่งแป้งของเรานะครับเราจะต้องร่อนก่อนนะครับเพื่อให้เนื้อเค้กของเราเนี่ยเบานั่นเองนะครับ ใส่แป้งลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงฟูด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะร่อนแป้งทั้งหมด2รอบนะครับหรือใครอยากให้เบาก็ร่อน3รอบเลยก็ได้ครับ เราจะร่อนเตรียมไว้ก่อนนะครับ ร่อนเพื่อให้ตัวเนื้อเค้กของเราเบานะครับอีกอย่างก็เป็นการเช็คนะครับว่าแป้งของเราเนี่ยแบบว่าเก่าไหมนะฮะถ้าเก่าเนี่ยมันก็จะมีก้อนๆเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มจะร่อนต่ออีกสักหนึ่งรอบนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปผสมตัวส่วนผสมกันต่อไปเลยครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาผสมตัวเนยนะครับซึ่งเนยนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปเลยโอ้ แน่นไป เนยนี้นะครับก็จะเป็นเนยแช่เย็นนะครับ ก็ยังเย็นๆอยู่ เพราะว่าจังหวะที่เราตีตัวเนยเนี่ยครับโอกาสที่เขาจะละลายเป็นน้ำเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับถ้าเราเอาใช้เนยที่ค่อนข้างแบบว่าอุณหภูมิห้องนะฮะพอตีไปมันจะมีแยกชั้นนะครับมีน้ำใสๆนะครับสีเหลืองๆเนี่ยออกมาเดี๋ยวเราก็จะตีนะครับเนยเนี่ยให้ขึ้นฟูสักเล็กน้อยเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปนั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอตีก่อนนะครับ พอเนยของเรานะครับเริ่มเป็นครีมแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะนำ เกลือกับน้ำตาลนะครับใส่รวมกันไปเลยอ้าวตายแล้วเกลือ โอเค แล้วก็ คนนะครับเกลือกับน้ำตาลเนี่ยพอให้เข้ากัน โอเคพอเข้ากันแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะครับทีละประมาณสัก2ช้อนโต๊ะอีกก็ได้แล้วก็ตีนะครับให้เนยกับน้ำตาลเนี่ยกลายเป็นครีมนะครับที่แบบว่าสีแบบ ขาวนวลๆนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆใส่ตัวไข่ไก่ต่อเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มก็ใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ตี เดี๋ยวอาร์มจะทำไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำตาลหมดจากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่ไข่กันครับ โอเคครับตอนนี้นะครับตัวเนยกับน้ำตาลก็เริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ กวาดเขาลงมาก่อน ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัว ไข่ไก่ลงไปนะครับ อันนี้ปาดลงไปสักเล็กน้อย เดี๋ยวอาร์มนะครับจะค่อยๆแบบหยอดไข่ไก่ลงไปนะครับให้เป็นสายแล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอไปปั่นนะครับทุกอย่างให้เข้ากันก่อนจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่แป้งแล้วก็ใส่ส่วนผสมของนมนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเอากลิ่นวานิลานะครับ รวมกับนมก่อนนะฮะ โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็เอาออกเลย คนนิดนึงครับ อุ้ยเหมือนนมช็อกโกแลตเลยอะ จากนั้นนะครับเราก็มาผสมกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับอามก็ตีนะครับไข่เนยน้ำตาลแล้วก็เกลือนะครับพอเข้ากันแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาแป้งนะครับใส่ แบ่งใส่ประมาณสัก3รอบนะครับ โอเค ขั้นตอนนี้คนก่อน ใช้ตะกร้อนี่แหละคนนะฮะ อย่าเพิ่งตีนะครับเพราะว่าถ้าตีปุ๊บเนี่ยแป้งนี้กระเด็นเข้าหน้าเลยนะครับ แล้วก็ตีเลย เราก็ค่อยๆใส่นมนะครับกับกลิ่นวานิลาที่เราผสมไว้ครับแบ่งใส่ประมาณสัก2รอบก็ได้นะครับ จากนั้นก็ใส่แป้งสลับกับนมไปเรื่อยๆนะครับจนส่วนผสมทุกอย่างหมดเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอทำต่อก่อนจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ นี่นะครับก็คือตัวเค้กที่เรา ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อก็จะเนียนๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งเค้กออกเป็น2ส่วนนะครับใส่ชาเขียว1ส่วนแล้วก็ใส่งาดำ1ส่วนนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้ก่อนแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมงาดำนะครับซึ่งงาดำของอาร์มวันนี้อาร์มจะต้องทุบก่อนนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดในการ บดงาดำนะครับหาอะไรแข็งๆที่ในครัวเรามีนะครับแล้วก็ทุบเลยครับทุบให้แบบว่าเม็ดงาเนี่ยแตกนะครับถ้าเม็ดงาไม่แตกนะครับเราก็จะไม่ได้สารอาหารที่อยู่ในเม็ดงานะครับและอีกอย่างคือกลิ่นก็จะไม่ได้เลยนะครับถ้าเราดมกลิ่นงาเนี่ยมันจะไม่ค่อยหอมนะครับต้องทำให้น้ำมันที่อยู่ในงาเนี่ยออกมาก่อนนะครับโอเคงั้นก็ออกแรงเลย เดี๋ยวอาร์มจะทุบนะครับให้เม็ดงาเนี่ยแตกก่อนนะครับเอาแบบหยาบๆก็พอก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ และนี่ก็คืองาดำนะครับที่อาร์มทุบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณสัก 2-3 นาทีก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มก็พักไว้ก่อนข้างๆตรงนี้เลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาผสมตัวชาเขียวนะครับ อาร์มก็ warm นะครับตัวน้ำนะครับในไมโครเวฟประมาณสัก1นาทีนะครับแล้วก็ได้น้ำอุ่นๆแบบนี้จากนั้นเราก็นำ ชาเขียวนะครับใส่ลงไปเลย คนเลยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มขอคนนะครับ ให้ตัวผงชาเขียวละลายสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาแบ่งตัวเนื้อเค้กกันครับ และนี่นะครับก็คือชาเขียวที่อาร์มคนนะครับ แล้วก็คนแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะได้ครีม แบบนี้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวอาร์มก็จะแบ่ง ตัวเค้กนะครับ ส่วนผสมเนี่ย มาครึ่งหนึ่งนะฮะ ครึ่งยัง ครึ่งไหม ไม่รู้ โอเค เหมือนอันนี้จะเยอะไปนะฮะ เอาไปหน่อย โอเคได้ละ เดี๋ยวอาร์มจะใส่ตัวงาดำนะครับ หมดเลยให้หอมๆ แล้วก็ คนนะครับให้เข้ากัน หอมมากเลยอะ ตัวเค้กก็จะเป็นสีออกแบบ ดำๆเหมือน ไอศครีมช็อกโกแลตชิพอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค ได้เนื้อประมาณนี้นะครับ พักไว้ก่อน มาดูที่ชาเขียวกันบ้างนะครับ ตัวชาเขียวเนี่ย ก็ใส่ตัว ชาเขียวลงไป แป๊บ คนเลยนะครับ ให้เข้ากัน ถ้าอยากให้มี สีเขียวมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็หยดสีผสมอาหารลงไปนิดหน่อยได้ วันนี้อามขอเป็นแบบว่า สีธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องให้เขียวมากก็ได้ โอเค พอเข้ากันแบบนี้แล้วนะครับ อามจะวางไว้ฝั่งไหนฝั่งนี้แล้วกัน อามก็เตรียมนะครับ ตัวพิมพ์เค้กนะครับ ประมาณ นี่น่าจะประมาณ2ปอนด์นะครับ ปอนด์หรือ3ปอนด์ เอ้ย2หรือ3ปอนด์นี่แหละประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจ แล้วก็รองกระดาษไขตรงก้นแล้วก็ต้องขอบไว้นิดนึงนะฮะ จากนั้นเราก็นำ ตัวชาเขียวนะครับ ใส่ลงไปเลย แป๊บ กระจายนิดนึงนะครับ ทำยังไงดี อ้าว ตรงนี้ยังไม่ค่อย เข้ากันดีเท่าไหร่ คนๆหน่อย โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็นำตัว งาดำนะครับ ใส่ลงไป กระจายนะครับ พอทั่วอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ช้อนนะครับ หรือว่าใช้ไม้แหลมๆอะไรก็ได้ แต่วันนี้อามขอใช้ ด้ามช้อนเลยแล้วกันนะฮะ ง่ายดี เพราะว่าใกล้มือสุดแล้ว จากนั้นก็ใช้ด้ามช้อนนะครับ คนให้เอาตัวชาเขียวข้างล่างนะครับ กับงาดำเนี่ยแบบว่าวนๆกันไปให้กลายเป็นเค้กหินอ่อนนะครับ หรือว่าเป็นคล้ายๆกับ marble cake อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คน คนไปมั่วๆเลยครับ เดี๋ยวลายมันก็จะ ไปหากันเองนะฮะ คือมั่วมากเลยตอนนี้คือแบบไม่รู้จะหินอ่อนยังไงนะฮะ เรียบร้อย ปาดหน้าให้ เสมอกันนิดนึง ตอนนี้นะครับอาร์มก็วอร์มเตาอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ไฟประมาณ 160 องศาเซลเซียสนะครับ วอร์มให้อุณหภูมิได้ก่อน จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็นำเข้าอบนะครับ อบประมาณสัก 30 นาทีก่อนนะครับ แล้วก็เช็ค ถ้าไม่สุกก็อบต่อให้จนสุกเลย จากนั้นเดี๋ยวเรามาพอสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ พักให้เย็น แล้วก็เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันต่อเลยครับ ตอนนี้นะครับเค้กของอาร์มนะครับก็พักเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับอาร์มใช้เวลาอบทั้งหมดนะครับประมาณ 45-50 นาทีเลยนะครับเพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วก็อยากให้ข้างในเนี่ยมันสุกเพราะว่าเค้กของเราเนี่ยค่อนข้างชิ้นใหญ่แล้วก็หนาสูงด้วยนะครับถ้าเรา ใช้อุณหภูมิสูงนะครับข้างนอกเนี่ยมันจะเริ่มสีเข้มนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้ตัวข้างในเนี่ยสุกยากนะครับข้างนอกเนี่ยอาจจะกรอบแข็งไปเลยนะครับข้างในยังไม่สุกเลยอะไรอย่างนี้นะครับต้องใช้ไฟที่ 160 องศานะครับอบประมาณสัก 45-50 นาทีเลย ถ้าที่บ้านใครนะครับอุณหภูมิไม่ถึงหรือว่าขึ้นขึ้นลงลงก็เพิ่มไปนะครับจนกว่าเค้กของเราเนี่ยสุกได้ที่วิธีเช็คนะครับก็คือใช้ไม้แหลมๆจิ้มไปตรงกลางถ้ามีเนื้อเค้กติดมาก็แสดงว่าข้างในหรือว่าตรงกลางเนี่ยยังไม่สุกดีนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับอาร์มก็จะเสิร์ฟเค้กนะครับงาดำของอาร์มเนี่ยเค้กงาดำชาเขียวนะครับให้แบบว่าธรรมดาธรรมดาแบบนี้เลยนะครับไม่มีครีมไม่มีอะไรตกแต่งนะครับแต่อาร์มจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนิดนึงนะครับ โรยลงไปเลย แบบนี้ครับ ว้าว โอเค ประมาณนี้พอนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวอาร์มก็จะหั่น ให้เพื่อนดูเนื้อนิดนึงนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ปั๊บ นี่มันจะเป็นหินอ่อนหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ต้องบอกกันเลยว่าสีชาเขียวของเราเนี่ยไม่ได้เข้มข้นนะครับอาร์มก็ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารลงไปด้วยสีอาจจะแบบ drop ลงหน่อยนะครับ เอาที่ตักเค้กเสียบเข้าไป แล้วก็ยกขึ้นมานี่เนื้อของเขานะครับก็จะมีส่วนของตัว เนื้องาดำนะครับ แล้วก็จะมีชาเขียวรองอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ด้านนี้ ถามว่ามัน swirl ไหมมันอาจจะแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า swirl ยากนิดนึงนะครับแบบว่ามันไม่ค่อยเป็น marble เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าตัวสีเนี่ยมันใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับถ้าสีตัดกันอย่างเช่น butter กับช็อกโกแลตอะไรเงี้ยจะเห็นง่ายมากกว่านะครับนี่ก็จะเป็นเค้กงาดำชาเขียวนะครับที่อามาฝากกันเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากทานเค้กที่แบบว่ามีคุณค่าทางอาหารนะครับก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูที่บ้านได้นะครับและวันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้อยากได้สูตรเมนูนี้นะครับหรือว่าเมนูอื่นๆก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv วันนี้อาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ และกลับมาพบกันใหม่นะครับ